ว่าคันให้58
58
ดังจนบ่มีหม่องขาย
ก็เพิ่นพาเพิ่นบอกเขาอยู่ว่าซื้อบ่ได้เด้
ซื้อบ่ได้
บ่ได้มันเต็ม
โอ้ แต่ว่างวดนี้พระเจ้าอักเอาไว้ก่อนแล้ว
ซื้อแล้วซื้อมาซื้อแล้วทำลูกโอเค
เออ
เพิ่นซื้อ
โตได้จักหมื่นก็
ถึง30,000เลย
ป๊าด
มีสองคู่
สองคู่
มีเลขแค่สองคู่บ่
โตละ30,000
ทำเบิ่งดู
โอ้ย
มาสิมายามเสี้ยนซะดินี่
เออ พามาซองเบิ่งอีหยังพี่น้องของแปลก ของแปลกครับผมเนาะ เป็นจังไดเป็นจังได
พูดให้
ไปยืนเบิ่งฟังดูไปเบิ่งดูเป็นจังได อยู่หน้าบ้านเซียนขุนไก่พี่น้อง
บัดได้อยู่นี่
บ่เบิ่งเสีย
เออบ่เบิ่งจักเที่ย
บ่
กล้วยประหลาดพี่น้องกล้วยจักปี
ปลูกโดนไป
ปลูกเขารักษาล่ะ3 เดือน
ปลูกวังของพรรษา
ได้3 เดือนพี่น้อง
เดี๋ยวนี้กำลังสิออกพรรษา
อันนี้ออกพรรษาแล้ว
โอ้
ออกมาพร้อมบานนี่
เออ ออกมามี3 ปีวะติ
3 ปี
โอ้
สามหน่วย
เออเบิ่งดูเป็นจังได
เห็นไหม
ฮะ
นี่สองหน่วยนี่ปีนึงมา
โอ้
ปีนึงสองหน่วยนี่ปี
เอาพี่น้อง
ปีนึงกันหน่วยนึงนี่เด้นี่ นี่จะปีนี้ไม่ออกหน่วยนี้ปีนี้ให้ออก
โอ้
แต่ว่าออกงามงามเลย FC เด้อ
เอาพี่น้องเอ้ย
เออ
กล้วย3 ปี นี่แหละพี่น้องเคยพ่อตะกล้วยปีหนึง มีปีเดียวสี่ฟ้าบาลีกล้วย3
ปีสามหน่วย
3 ปีมีสามหน่วยออกหน่วยพร้อมเรียบร้อย
หน่วยนี้ขึ้นออกเกียร์หน่วยนี้ปีนี้ขึ้นออกหน่วย
ออก
เอาต้องปีหน่อยหน่วยหน่อย
เออ2 ปีหนึงออกลูกแล้ว
สองนี่นึงอันนี้
อ่ะ
2 ปีอันนี้ปีนี้สองลูกนี่ปี
ดูพี่น้องพุ่นน่ะมึงดู
เอาเบิ่งเบิ่ง
แต่ว่าหน่วยงามงามดิปีงามงามพี่น้องเป็นแบบว่า
พี่น้องเอ้ย
สี
อ่า
สีว่าสี
นะ
สีหยังเฮ้อนี่เฮ้อเขาเอิ้นสีหยังล่ะเฮ้อ
ก็สีกล้วยแล้วนะ <laughs> สีหยัง
สีแดง
สีแดง
มันหัวตะออกแม่นบ่นี่
ทั้งเหลือง
หัวตะออกแม่นบ่
หน่วยมัน
เอาที่นึงเดี๋ยวบ่บานบ่ทำบานเขาจะบานไม่ทีนี้
ออกอาทิตย์หนึงอะแต่ว่าบ่ทันได้บานแม่นบ่
ผ่ามือมั้ง
ป้า
ถ้าเลขออกพอดี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดีๆพี่น้องมี3 ปี
เออ
ปีที่แรกนี่ออกไปแล้ว
ออกในนึง
ออกหนึ่งลูก
อ่า
ปีสองออกสองหน่วยน่ะ
ปีที่สอง
ออกสองหน่วย
ออกสองลูก
ปีนี้ออก
ปีใหญ่ๆนี่ปีที่สาม
อ่า
ถ้าออก
บ่ทันได้เห็น
บ่ได้มีลูก
บ่
แสดงว่ามี3 ปี
อ่ะ
แต่ว่าออกลูก
หน่วยหนึ่ง
อ่า
ปีสองหน่วย
คันนับหน่วยนี่มีสามหน่วย
ร่วมกันเป็นสามหน่วย
สามหน่วย
อ่า นี่ปี3 ปี
แต่ว่าออกลูกคือ2 ปี
ตั้งเอาลูก2 ปี
โอ้
ปลีได้อพี่น้องเด้อ
อ่าพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งจังไดจังว่าจังสั่น
อ่า
ปีใหญ่ๆนี่เห็นบ่นี่
เอาทองมึงดู
ปีใหญ่
นี่หน่วยหนึ่ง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 
ๆโอ้
มีสองหน่วย
อ่า
นี่ปีหนึ่งนี่ปีหนึ่งนี่ปีหนึ่ง
โอ้ เอาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ของแปลกเด้อบาดนี้เด้อ ปีหนึ่งอยู่ข้างในผุนมีออกลูกสองลูก เป็นสองหน่วย อีกปีหนึ่งมีหน่วยหนึ่ง เอาแต่ว่าปีใหญ่ๆนี่บ่ทันได้แกะ
บ้านออกข้างนอก
บ่ทันได้มาพี่น้องทันได้แกะ
ดูดีๆเห็นว่า FC นี่นี่นี่ดูมือแอดเจี๊ยบนี่
อืม อืม
นี่แล้วก็หน่วยเพิ่นนี่นี่งามงาม
อ่า
ออกจะเป็นสีแดงแล้วก็มีเหลืองตรงปลาย
อ่า
อันนี้นี่ที่คิดว่าเป็นปีนึงเนี่ยปีที่แรกปีที่หนึ่งปีที่สองนี่ปีที่สาม
อืม อืม อ่า
ปีนี้นี่ออกหนึ่งลูกนี่
อ่า โอ้โธ่ เอาลูกเพิ่นออกนี่ละบ่ต้องไป
เอาว่าออกมาปล่อยแต่หันไปให้ยัง
บ่ต้องไปอันนั้นหลายพี่น้อง
มาละ
บ่ต้องไปอะไรมากมายเนาะแต่ที่ว่ามี3 ปี
เออ
เนาะออกลูกสามลูกคือกัน เนาะ ก็หนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสามเนาะหนึ่งสองสามไปเลยเห็นปะเสี้ยนเสี้ยนวางไหนเสี้ยนผู้เฝ้าอยู่นี่
อ่า เพราะว่า เฮ้ย ผู้เฝ้าอยู่เป็นไงจีดบ่
ติดว่า
หืกบ่
เป็นไง
12ครับบ้าน
เจ้ามัก12อย่างเดียว
12เดียวตัว
เพิ่นมัก10
เอา 12กับหนึ่งสองสามสามสองหนึ่งบ่ได้บ่
คือเอาตัว
อ๋อ
เออ
คือหมายถึงว่า
เขาตีรวบเนี่ยพี่น้อง
12 ของเพิ่นนี่หมายถึงว่า
อันน้ำหน่วยไว้น้ำหน่วยไว้น้ำหน่วยมัน
หมายถึงว่าเพิ่นนับลูกมันพี่น้อง
อ่า
หนึ่งเนี่ยมาจากหนึ่งปีที่หนึ่งมีได้หน่วยหนึ่ง
อ่า
สองนี่ก็คือปีที่สองได้สองหน่วยเพิ่นเลยว่าหนึ่งสองเพิ่นนับแต่หน่วยลูกเพิ่นบ่นับปี
เอา หนึ่งสองเท่านั้น
หนึ่งสองเท่านั้นเสี้ยน
ปีกับแปดต่อปีกับแปดต่อ
อ๋อปีกับแปด
โอ
โอ้้
เอาปีหนึ่ง
แต่ ว่างามอีหลีเด้ FC
อ่า
เมืองดีๆมี
เฮ้อ
4 ปีบ่เนาะบาดนี้เนาะเพียน่ะละเสี้ยนละ
เฮ้อ โอ
เดี๋ยว
เสี้ยนเมืองไปเมืองมาแห่งได้หลายปีเนาะเพีย
้ แห้งเงี้ยออกแข้งอะไรออกบานพี่น้อง
พุ่นน่ะปาดมีปีอีก4 ปีมาหาเอง อย่าแก่เพิ่นเด้อนั่นล่ะนั่นมี4 ปี
โอ้สิบ่เพิ่มหน่วยอีกบ่เนาะ
ปา ดมี4 ปีพี่น้อง
อืม
ปาด
สิบ่เพิ่มอีกบ่เนาะ
ว่า
เออ
บ่ดี
มันมีสามมีสี่
ยังแต่ดิ
เออ
ปาดอยู่3 ปีแห่งไตแบบว่าอันแตกหนึ่งเนาะ
อืม
แตกหนึ่งแตกสองแตกสามแตกที่สี่ขึ้นมาจังสี่
อ่า
4 ปี
โอ้โห
ปาดที่โทษเสี้ยนแม่นบ่
เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเพิ่มมาอีกแล้ว
4 ปีบ่เสี้ยนเสี้ยนเบิ่งเบิ่งดูเอา
หลายตัวดิ
เอาไอ้เสี้ยนไก่สีเบิ่งดู
เพิ่นว่าเพิ่นห่อไว้เพิ่นบ่ได้แตกออก
ไม่บ่เห็นเหรอเนี่ย
โอ้ยเนาะ4 ปีอีหลีเนาะ
ในนิยายไปในนี้เนี่ย
ปาด 4
ฮะ
นั่นเนี่ยเบิ่งเนี่ยเห็นมัน
ปีพี่น้อง 4 ปี
โอ้ปุ่นทางใต้
มันเพาะ ไม่ห่อไว้
อืม
ทั้งใต้เนาะใบมันปกไว้ข่อยก็บ่เห็นข่อยเลี้ยวไปเลี้ยวมาเอ้าคือปีแท้
อืม อืม
ได้อีก4 ปีพี่น้อง
อ่า โอ้ได้มาเพิ่มอีก4 ปีมันต้อง
เป็น 4 ปี
เออ
มันสิ48ซะปะนะ
เออ
ว่ารู้แล้วสร้างแต่มันสามหน่วยนะ
โอ้เอามื้อนี้เฮามา
เออตามเนี่ยพัง
เนี่ย เสี้ยนขุนไก่เพิ่น ได้ยินข่าวเรียก
ไป เอาคันสำหรับกล้วยนี่ผู้ใดตีไปได้ก็ตีไปเพราะว่ามาพอพอดี
เรียก อ่า อ่า เพราะมันอยู่หน้าบ้านเพิ่น
มันอยู่หน้าบ้าน
เอา
อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อ่า เพราะ เพิ่นจะให้โชคบ่งวดนี่
เพราะนั้นเขาตามเขาแล้วว่าปูไหมาเนี่ย
อ่า
หืม นี่
ปูมัน
เอาเลข58ว่าหั่น
บอกไปมาอันนี้เรียกปูไหมาใส่ตัวละ30,000
เฮ้ย ตัวละ 30,000
ละ 30,000แม่งหนึ่งบาทพี่น้องเอ้ย
ฮะ
30,000 30,000
ตัวเดียว30,000
สองมีสามของคู่ตัวละ30,000ต่อไป
ปาดเลขปูทั้งผู้
ปูไหมทำดอก
เออเออ ปะโทโทเลขมีที่มา ปูอยู่ทั้งผู้
ผู้นะผู้ปลาบันจะไป
เออ เข้าใจแล้ว เขาเจ้าซื้อตัวเดียว30,000
มีสองคู่
สองคู่
ตัวละ30,000
บอกงวดที่แล้วเพิ่นซื้อตัวใดเพิ่นให้ตัวใดมา
เพิ่นซื้อหาเพิ่น
เพิ่นให้58
เพิ่นซื้อ58แต่ว่ามันซื้อบ่ได้มัน
โอ้ให้58มา
ซื้อบ่ได้มันเต็ม
งวดว่างั้นเขาเพิ่นให้58มา
58มาเพิ่นซื้อบ่ได้เพิ่นบอกว่าซื้อบ่ได้แย่
เอางวดก่อนหน้าพุ่นที่ว่า865พุ่นสามตัวพุ่นแม่นบ่
เดียวกัน
เพิ่นถึงอยู่มันถึงอยู่ถึงไหมถึงอยู่40,000เท่ากันเลย
โอ้ว่าคันให้58
58
ดังจนบ่มีหมองขาย
การเพิ่นพาเพิ่นบอกเขาอยู่ว่าซื้อบ่ได้นี่
ซื้อบ่ได้
บ่ได้มันเต็ม
โอ้แต่ว่างวดนี้พระเจ้าอักเอาไว้ก่อนแล้ว
ซื้อแล้วซื้อมาซื้อแล้วทำลูกโอเค
เออ
ซื้อ
ตัวละจักหมื่นก็
30,000เลย
ป้าด
มีสองคู่
สองคู่
มีเลขแค่สองคู่
ตัวละ30,000
ซื้อคู่ให้มาละซื้อบ่ก็ซื้อเอา
ปาโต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 
ได้มาหรือบ่อยู่นี่
ไม่มาตัว
ที่
ตามของหันนะ
เออ
ถามไม่แล้วว่าซั่นพี่น้อง
เพิ่นบอกเขาเพราะว่าที่ทุนเขาหาอันที่หากับหาศูนย์เพิ่นว่าเขาว่า
หือ
ที่หาหาศูนย์เขาว่าซั่นซื้อบ่
สี่หากับหาศูนย์
เพิ่นให้มาจังซั่นติ
เขาซื้อแล้วซื้อมาแล้วเนี่ย
สองคู่นี่
สองคู่เท่านั้นแหละตัวละ30,000เขาซื้อมาแล้ว
โอ้เพิ่นให้ปริศนามาบ่
คือจัง
เขาซื้อซั่นแหละว่าบอก
คือสิว่าเป็นสี่หานะ
เพิ่นว่าเขาว่าซื้อที่หากับหาศูนย์
เขาให้มาจังซี่เขาบ่ได้ว่าปริศนาหยัง
บ่ว่าเนี่ย
โอ้เป็นตัวมาเลย
ซื้อไปแล้วนี่
คือลงทุนไว้แล้วว่าเถาะ
ซื้อแล้ว
ที่มาจากไหนก็สร้างก็ไม่รู้คัดออกตัวนี้มานี่
อันนี้ผู้ต้องผู้
พูดแล้ว
โอ้ว่างั้นเพิ่นก็ได้ให้58มา
ได้58มาอยู่ตัวเขามันซื้อบ่ได้
แต่ว่ามันซื้อบ่ได้
บ่
เจ้าก็นี้นำเพิ่นอยู่บ่
คนมาบ่วัดพ่อมันเต็มเลย
โอ้
เพิ่นก็บอกอยู่บ่แม่นบอกแต่ผู้นั้น
คนลูกใต้เพิ่นเนาะ
โอ้
โอ้งวดนี้ได้มาแล้ว
ฟ้าพี่น้องสองคู่
สองคู่เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าส่วนมากมันออกกลับบ่ให้มา58หรือออก58บ่
ก็บ่รู้หรอก
ก็จะบ่กลับไปวะสองคู่หนึงเนาะ
จะไปมันละเอาสองศูนย์พ่อเราจับสิไปซื้อจับเอาด้วยครับ
คือมาจังซี่หมายถึงว่าคือแนวทางที่เพิ่นให้มามันมาแบบนี้มาสองคู่แบบ
มาสองคู่จังซี่
แต่ FC สิหมุนแบบไหน
แต่ว่าเขาเจ้าก็ทุบไปแล้ว
จะ30,000มันเขาบอกฮะ
เออ
ตัวละ30,000เลยโอ้
วันที่1 ตุลานี่บ่
มื้อนี่เนี่ย
มือนี่นะติ
บึ้มนี่บ่ติ
ซื้อที่6บ่
โอ้ซื้อผิดเบื่อบ่ได้ดิติ
พี่น้องเอ้ย
โอ้
ปาดมึงลูกข่อยพาฝนมาเอาเลข
เกือบมาบ่ทันพี่น้อง
สองคู่พะนะพี่น้องทั้งอันมาเจอครับมัน
สมุนตารางบ่
ทั้งบนทั้งล่างอีกวันนี้
ทั้งปีกล้วย
เอาไอ้เพิ่นเขียนให้กับมือเลย
เออ
เอาเสียนเขียน
เออ
ยังไงแค่ไม่
เออก็เขียนงามๆตัวใหญ่ FC นี่เขาเขียนมาแล้วว่าคุณครูนี่
ผู้ฟังมาเลย
ฟังมาวางไหนฟังมาผิดตอน
เอามันคืออายุนั่นน้องสาวนั่น
โอ้
โอ้ อายุเพิ่น
มันบอกเจ้าเก่า 45 บ่เก่าไม่เห็นบ่
โอ้ หั่น
มากล้วย มากล้วยก่อนมา
เออ
เท่านี้ เท่านี้ เท่านี้แหละ
ให้ซ้ำนี่
ถามเขามา
อ้าว พี่น้องเอ้ย
ตัดเดี๋ยว
อ้าว วงเลยพี่น้องเอ้ย วงไว้ วงไว้
แต่มันจะได้เนี่ย
เอานี่จังสิ เพิ่นมาจังสิล่ะพี่น้อง มึงดูพุ่น นี่
บอกอายุมันเถอะบ่
คนรู้
เจ้าฟังบ่ผิดแท้แม่นบ่
เอาผิดจังได๋มานี่ นี่เจ้าถามบ่ เจ้าถามมาทำไม
โอ้ คันบ่แม่นอันนั้นกัน เขาเจ้าก็บ่บอกนี่นี่
แต่เฮาก็ยังบ่ว่าเลย
บ้านเขาเจ้าบอกเนี่ย เขาเจ้าบอก
โอ้ อยู่แถวภูเพิ่น เขาเจ้าบ่เปิดเผยเลย
แม่นผัว บ่แม่นบ้านเขาเจ้าบ่บอกกันนะ
บ่บอกกัน
บ่
โอ้
บ้านเพิ่นเป็นผัวเป็นตัดไม้ประจำ
คือหมายถึงว่าสิมาแต่แค่สองคู่บ่ หรือบ่แน่อาจจะมี
แต่ว่าเอามันมาตรงกันมันซะ อันที่กรุงเทพฯมา มันตรงกัน
มื้อเช้าก็สิมาอีกบ่
มา 3 โมง
บุ้ย พี่น้อง โอ้ มีแต่แนวลุ้นๆ ชีวิตมีแต่ลุ้นพี่น้อง
เขาย้ายเขา
วางหันมันตรงกัน 58
แม่นบ่
เจ้าให้ 46 มาแม่นบ่ มื้อสุดท้ายแม่นบ่ โอ้ เขาเจ้าก็ให้ 58 มาให้กันแม่นบ่
มันน้องเคยว่าเขาไล่มาบอกกันแรงว่าแรงโทรถามเลยว่าบอก
เออ
ที่แน่ชุด กทม. นี่ สิมาประมาณ 9 โมง
บ่แม่น แรกถามเหมือนกัน ผมไม่มาไป มากันเขาบอกโทรบอกเจ้าดอก
เออ
เขาจะไล่มาหา
คันว่ามาตรงกันกับชุดนี้ก็แม่นเลย
เกิดมันมาเป็น
ตอนนั้นแม่เขาซื้อแล้วนี่ เห็นเนาะ
ฮะ
แม่เขาซื้อแล้ว
ที่ โอ้
ปูนะ ปูนะ เพิ่นบอกอยู่ที่อะไรเห็นบ่
ก็แสดงว่า
เห็นบ่ เห็นบ่ เพิ่นบอกเห็นก่อน บอกกัน ยังว่าเลยนะ
โอ้ ข้อยได้ยินข่าวอยู่
ว่าไงนะ
856 ก็ได้ยินข่าว
52 บ่มี 52 เอา 52 อันนี้มันบอกเห็นบ่ 52 คนบ่ อายุหาย 2 ปีบ่ มันบ่ได้อายุหาย 2 สารไว้
โอ้ ก็ออก 52 ติ
เอ้ย มันบ่เอา มันคือเอาที่ออกว่า
เออ
หาย 2 สารมันหาก่อนเด้ มันว่า
โอ้
เนี่ยไปไหนมาทีละ
อ้าว พี่น้องเอ้ย สำหรับเลขลับ กทม. กดรอ
กทม. ประมาณ 9 โมง
เบิ่งแรกก่อน แรกกันโทรหาแรกบอก
โอ้
บอกเขาไล่หาแล้ว
แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขลับมาจากปู่เทิงภู เขาเจ้าถือกันทุกงวดคือกัน เขาเจ้าเพิ่งเปิดเผยพี่น้องเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าซื้อไว้แล้วตัวละ 30,000
แต่ว่าเขาเจ้าบ้านเขาเจ้าบอกกันเนาะ บอกเท่านี้แหละ
โอ้ เอาแคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ เฮงๆ ปังๆ ครับผม